คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคอลัมน์ที่คุณผู้ชมจับตา
ครับ
นะรอฟัง
อืม
นะก็คือคอลัมน์คนปลายซอยนะครับโดยคุณณเปลวสีเงินนะซึ่งเป็นนะนักเขียนนักคิดคอลัมนิสต์อาวุโสของทาง
ครับ
thaipost ครับวันนี้คุณ เปลวสีเงินนะครับใช้บทความนะเข้ากับบรรยากาศเลยคุณก้อง
ยังไงครับ
บอกว่าเรื่องฝนกับคนโง่
อือหือ
โอ้มันเป็นยังไงนะไปติดตามกันนะคุณผู้ชมวันนี้คอลัมน์คนปลายซอยนะครับโดยคุณเปลวสีเงินนะเริ่มต้นคอลัมน์ใช้ชื่อคอลัมน์ว่าเรื่องฝนกับคนโง่นะครับ
ครับ ครับ
คุณเปลวบอกว่าฝนตกทั่วฟ้าดีจริงๆเมื่อวานนะครับคงตกฉลองใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์คืนทำเนียบหลังพักทำหน้าที่นายกตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญไปเดือนกว่าๆ ตกทั่วตกหนักตกนานแบบนี้ก็ไม่ต้องถามว่าในกทม.ปริมณฑลจะเป็นยังไงถนนกลายเป็นคลองไปก็เท่านั้น แต่ผู้แข็งแกร่งในปฐพีจะสวมชุดใต้บาดาลไลฟ์สดรายงานหรือไม่ โฆษกกทม.ยังไม่ได้แถลง แล้วพวกแต่งดำหน้าเดิมประท้วงศาลไล่ลุงตู่ล่ะจะทำกันยังไงกันล่ะทีนี้ฮะ ฝนตกน้ำท่วมถนนเป็นคลองแบบนี้จะเป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตยแดกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่คงไม่หรอกเพราะธรรมชาติควายชอบฝนฉะนั้น ฝ่ายประชาธิปไตยเลือดเข้มข้น น้ำต้องไม่หนีเบอร์บัญชีต้องแปะแล้วรั้งจมูกลอยคอชูสามนิ้วเข้าไว้สู้ตาย ผีห่าซาตานไม่เห็นไม่เป็นไรให้โทนับกะไอ้ตีหัวตั้งเห็นก็เป๋าตุงแล้ว โดยไม่ต้องไปพึ่งแอปเป๋าตังของลุงตู่ คุณเปลวบอกว่าถ้าทางโนรูจะอยู่วัดใจอีกหลายวัน ยังไงล่ะ ก็บางสสฝ่ายค้านกับบางจานธรรมศาสตร์ใต้กระโปรงเด็กนั่นน่ะ ต้องทำหน้าที่โยมอุปถากถวายอาหารเม็ดเสริมพวกเขาให้ครบเจ็ดวันนะจากนั้นจะลอยแพหรือลอยอังคารก็วานไปถามเจ๊บ้านใหญ่เขาดู นี่ แค่สัญญาณเตือนล่วงหน้า เพื่อให้คณะผู้ว่ากทม ได้เตรียมตัวรับศึกใหญ่ ว่าอีกประมาณเดือนครึ่ง มวลน้ำมหาศาลที่ล้นทะลักจากเทือกเขาต่างๆทางเหนือทั้งปิงวังยมน่านไหลมารวมลงเจ้าพระยาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนที่แล้ว และเขื่อนบางเขื่อนล้นแล้วต้องทยอยปล่อยน้ำไหลลงมาเป็นระยะ แน่ละ ต้องแวะกรุงเทพวนเวียนหาทางลงสู่ทะเล ก็ขอให้การศึกษากายภาพกทมมาสองปีก่อนมาเป็นผู้ว่าล้านสามของชัชชาติ ได้ผนวกเข้ากับวิชาเอาอยู่ที่ได้รับการถ่ายทอดและฝึกปรือมาจากสำนักยิ่งลกสื่อไทยณครั้งนั้นผันน้ำให้กทมแห้งแกรก สมกับราคาคุยด้วย คุณเปลวนะครับบอกว่าผมน่ะจ้างก็ไม่กลัว เรื่องน้ำท่วมขนาดเข้าบ้านมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วช่ำชองยุทธ เคยเมาให้ฟังตั้งแต่ต้นปีที่แล้วว่าปีนี้ให้เตรียมตัวกันเนิ่นๆเรือผมขึ้นคานจนกรอบมาตั้งแต่ท่วมปีห้าสี่ท่วมอีกเดือนนี้เดือนหน้าจะได้ถอยลงจากคานพายเรือลอยกระทงบนถนนหน้าบ้านเบิกบานสบายอุรา ที่น้ำท่วมเกือบทุกปีแล้วเราก็บ่นทนทุกข์กันมาทุกปีโดยไม่รู้จักเรียนรู้การอยู่กับธรรมชาติของบ้านเมืองตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม เพราะความเป็นคนรุ่นใหม่ในแต่ละรุ่นที่พัฒนาไปโดยไม่เคารพรากเหง้าถิ่นฐานภูมิศาสตร์บ้านเมืองตัวเองนั่นไง ภูมิศาสตร์แต่ละถิ่นฐานที่รวมเป็นประเทศไทยขณะนี้ คนรุ่นเก่าในแต่ละรุ่นเขารู้ไทยที่เป็นลุ่มจากแผ่นน้ำค่อยๆกลายเป็นแผ่นดินเมื่อกี่หมื่นกี่แสนปีมาแล้วผมก็จำไม่ได้ แต่เดิมปากอ่าวอยู่ที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ เรือสินค้าต่างชาติต่างภาษาแล่นเข้ามาจอดที่ปากอ่าวปากน้ำโพ ปากน้ำสมุทรปราการทุกวันนี้ยังเป็นทะเลอยู่ ดังนั้น คนรุ่นเก่าเขาจึงเรียนรู้การอยู่แบบเกื้อธรรมชาติ การปลูกบ้านใต้ถุนสูงคือปัญญาประยุกต์เป็นเอกลักษณ์ประจักษ์ดังเห็น ใต้ถุนคือลานอเนกประสงค์ทั้งรับแขกทั้งทำงานทั้งที่เล่นลูกหลานลานพักผ่อนสันทนาการและบ้านของสัตว์เลี้ยง หน้าแล้งอยู่ใต้ถุน หน้าน้ำอยู่บนบ้าน จึงมีคำพังเพยว่าน้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลาไงล่ะ ตรงข้ามกับบ้านคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ หน้าแล้งอยู่ในบ้าน หน้าน้ำอยู่บนหลังคา ผมจึงติดนิสัยแก่คร่ำครึมาถึงทุกวันนี้แบบถมทรายแล้วสร้างบ้านแปะกับพื้น ผมอยู่ไม่ได้ ยังไงยังไงส่วนที่อยู่ต้องสูงไว้ก่อน เมื่อผู้คนตีความหมายของคำว่าพัฒนาคือต้องเลียนแบบชาติตะวันตกซึ่งชาติตะวันตกภูมิศาสตร์บ้านเขาเป็นภูเขาที่ราบสูง ยุโรปเขามีสี่ฤดูคือฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ และฤดูหนาวไม่มีฤดูฝน ต่างกับทางตะวันออกบ้านเราที่มีสามฤดู คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ฝรั่งเขาจึงปลูกบ้านแบกระดิน ตามสภาพภูมิอากาศท้องถิ่น น้ำไม่ท่วมบ้าน แต่หิมะท่วมหลังคา ฉะนั้นเขาจึงเน้นหลังคาแข็งแรง บ้านเราภูมิศาสตร์เป็นที่ราบลุ่ม แต่ไปเลียนแบบอย่างเขา พัฒนาบ้านเมืองแบบท้าทายธรรมชาติ ทุกวันนี้อาคารบ้านช่องร้านตึก เป็นแบบแบกระดิน เอาสวย เอาเท่ เอาสะดวกสบาย ตามอย่างเขาไปหมด มันก็จึงเป็นเช่นนั้นแหละ คือรู้ทั้งรู้ แต่อาคารบ้านช่องก็ยังปลูกแบบแบกระดิน ก็ต้องอยู่กันไป ท่วมกันไป บ่นกันไป ทุ่มงบประมาณหมดไปกับปัญหาจำเจกันทุกปี จนกว่าจะถึงการ น้ำท่วมฟ้า ปลากินดาวนั่นแหละ มนุษยชาติ ถ้าเหลือ ก็จะได้นำประสบการณ์นั้นไปเริ่มต้นหลักไม้ชีวิตใหม่จากหลักศูนย์ วันนี้ สาม ตุลาคม ได้ยินนายกประยุทธ์บอก จะลงไปดูปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ด้วยตัวท่านเองที่อุบลกับที่ขอนแก่น และจะทยอยลงไปดูทุกจังหวัดที่ประสบภัย นายกย้ำกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด และทุกหน่วยงานราชการผ่านระบบ teleconference ว่า ผมจะลงพื้นที่ขอนแก่นและอุบลราชธานี เพื่อไปเยี่ยมและให้กำลังใจ ไม่ต้องมีป้าย ไม่ต้องเอาคนมาถือป้าย ไม่เอาเข้าใจไหม เพราะผมจะไปทำงาน และไม่สร้างภาระให้กับใครทั้งสิ้น ไม่ต้องเรื่องมากกับผม เพราะผมสมบูรณ์แข็งแรง ดูแลตัวเองได้ ขอให้ไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนดีกว่า ผมไม่เป็นภาระกับใคร ลุงตู่ยังฝากนะครับ ฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ประชาชนทุกจังหวัด ผมทำหน้าที่ของผม หน้าที่ของรัฐบาล หน้าที่ของข้าราชการที่ดีของพวกเราทุกคน ขอบคุณทุกคน และขอให้ทุกคนปลอดภัย ผมพยายามจะทยอยไปเยี่ยมไม่ทิ้งใคร เพราะพวกเราคือคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับ คุณเปลวทิ้งท้ายนะครับบอกว่าปากกับใจของนายกตรงกัน งานคือหน้าที่ ตอแหลคืออัปรี ชัดเจนเช่นนี้ ตลอด แปด ปีที่ผ่านมา ผลงานจึงประจักษ์เป็นรูปธรรมตำตาชาวบ้าน แต่เผอิญไปตำใจฝ่ายแค้น ขืนปล่อยให้ลุงตู่อยู่นาน ฝ่ายแค้นต้องกลายเป็นเปรต เร่ร่อนร้องขอส่วนบุญ หน้าจงจาน เพราะปากหวานกับใครไม่เป็น ไม่ประจบสื่อ ไม่เลี้ยงดู เอ็น จี โอ ไม่เยินยอพวกเสแสร้งดี ไม่ขายชาติให้ตะวันตก เอาแต่ชาติ สถาบันบ้านเมืองและประชาชน พลเอกประยุทธ์จึงเป็นนายกโง่นายกเผด็จการนายกทำให้ประเทศล้าหลังอย่างที่ฝ่ายประชาธิปไตยเขาว่านั่นไง ก็ขอให้นายกโง่เป็นนายกต่อไปนานเท่าที่วาสนาสังคมชาติจะพึงมีนะครับคุณเปลวทิ้งท้ายครับเพราะประเทศไทยมีนายกฉลาดวันไหนมันแดกชิบหายหมดประเทศวันนั้นนะครับคอลัมน์คนปลายซอยโดยคุณเปลวสีเงินนะครับ